เด็กๆ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง สี ไหนลองพูดสิคะ สออีสี ต่อจากเมื่อวานนี้ที่เด็กๆได้บอกคุณครูมาแล้วว่าเด็กๆรู้จักสีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ลองมาทบทวนดูก่อน โอเคไหมคะ สีแดง อันนี้สีอะไรคะ สีน้ำเงินค่ะ เก่งมาก อันนี้สีอะไรคะ สีเหลือง อันนี้ล่ะคะ สีน้ำตาล เก่งมาก สีชมพู อันนี้ล่ะคะ สีส้ม นี่ล่ะคะ สีฟ้า น่ารักที่สุด สีอะไรคะ สีม่วง เก่งมาก อันนี้ล่ะคะ โอ้ สีเขียว สีเขียวทำไมมีสองแท่ง อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรคะ ส่วนใหญ่ มีได้ยินเสียงแล้วเมื่อกี้นี้เขาจะเรียกว่าสีเขียวอ่อน อันนี้ล่ะ สีเขียวเข้ม เก่งมาก อ่อน เข้ม อ่อน เข้ม เก่งมาก สีจะเขียวเหมือนกันแต่ว่าเห็นไหมคะ อันนี้จะอ่อนกว่า อันนี้จะเข้มกว่า สีเขียวก็เลยพิเศษหน่อย มีสองโทน สีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้ม ไหนลอง ไหนใครรู้บ้างว่าสีชมพูภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ พิง เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อย โห เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย โอ้ ง่ายไปเหรอ ไหน อันนี้ล่ะ ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ สีอะไรนะ ใครรู้ blue เก่งมาก ปรบมือให้เอแคร์หน่อยค่ะ เยี่ยมเลย blue เอ๊ะ อันนี้อีกสักอันหนึ่ง ภาษาอังกฤษ orange โอ้ เก่งมาก ปรบมือ โอ้ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย น่ารักมาก นี่คือสีทั้งหมดที่เด็กๆรู้จักใช่ไหมคะ สีเหล่านี้เชื่อไหมว่าเกิดจากการผสมกันจากสีสามสี เรียกว่าแม่สี เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแม่สีคืออะไร คือสีอะไรบ้างนะคะ มอแอแม่ ไม้เอกแม่ สออีสี แม่สี เดี๋ยวครูพัชจะบอกให้แม่สีมีสีอะไรบ้าง ลองเดาก่อน ให้เด็กๆลองเดาก่อน สีอะไรคะ สีแดง เพื่อนตอบมาแล้วสีแดง โอ้ รู้เหรอ สีน้ำเงิน สีเขียวไม่ใช่ สีน้ำตาลไม่ใช่ สีอะไรคะ สีเหลือง โอ้โห เก่งกันมากเลย พอแล้ว แค่3สีค่ะ แม่สีเกิดจากสี3สีนี้พูดตามครูพักสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สี3สีนี้ผสมกันจนกลายมาเกิดสีใหม่ขึ้นมา อันนี้เขาเรียกว่าสีขั้นที่1เด็กๆลองพูดสิคะ สีมีหลายขั้นมาก เราเอาไปทีละขั้น อันนี้สีขั้นที่1มีสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลือง เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาผสมสีดู ว่าสีแดงกับน้ำเงินผสมกันแล้วจะเป็นสีอะไร สีน้ำเงินกับสีเหลืองผสมกันแล้วจะเป็นสีอะไร สีเหลืองกับสีแดงผสมกันแล้วจะเป็นสีอะไร เด็กๆอยากรู้ไหมคะ วันนี้อาจจะต้องเลอะเทอะนิดหน่อย มีมือเปื้อนบ้างนิดหน่อย เด็กๆโอเคหรือเปล่า มือเปื้อนแล้วยังไงลูก อ๋อ มือเปื้อนก็ล้างออกได้ อาจจะออกไม่หมดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านไปอาบน้ำถูสบู่ พอมันโดนสบู่เท่านั้นแหละ รีบเลย รีบหนีเลย สีมันไม่ชอบสบู่นะคะ มันก็จะไหลลงท่อไป ไม่ต้องกลัว ถ้าหากว่ามือเราจะเปื้อนบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ครูพักมีแม่สี3สีมาให้เด็กๆดู โอ้โห นี่ใส่ในถาดมาแบบนี้เลย วิธีการก็คือจะให้เด็กๆ เอามือ ไหนขอดูมือเด็กๆหน่อยค่ะ โอ้ มือน้อยๆนี่แหละ ปั๊มลงไป ในนี้ แล้วจะให้ตัวแทนมาปั๊มลงไปในนี้ แต่ละสี อันนี้จะเป็นสีน้ำเงิน ปั๊มตรงนี้เป็นสีอะไรคะ ตรงนี้ครูพักเขียนไว้ว่าแดง ปั๊มสีอะไรคะ สีแดง ตรงนี้ครูพักเขียนว่าเหลือง เหลือง ปั๊มสีอะไรคะ สีเหลืองเข้าไป ปั๊มลงไปแบบนี้ ทำได้ไหมคะ นอกจากสีเหลืองแล้วก็นี่นะคะ มีสีน้ำเงินก็อยู่ในถาดเหมือนกัน แล้วก็สีแดง เดี๋ยวเราออกมาตรงนี้ อันนี้หลบไปก่อน เดี๋ยวเลอะ เดี๋ยวเลอะ ใครนั่งเรียบร้อย เดี๋ยวจะเรียกให้มาทำกิจกรรมก่อนเลย ขออนุญาตนะคะ
ครับไททันเล่นครับ
ไตตัน ถ้าไตตันเล่น ไตตันจะไม่ได้ออกมาผสมสีกับเพื่อนนะ
ได้เล่น พี่ก็เห็น ไททันเขาไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น
มาเริ่มที่สีแรกกันเลยดีกว่า ใครจะเป็นผู้โชคดีคนแรก หนูไม่เอา หนูไม่เอา เอามือจับเข่า จับไหล่ จับเอว เอวอยู่ไหนคะ ทำไงให้คนแก่หลอกล่ะ ให้คนแก่หลอกเด็ก เอาเอวอยู่นี่ ใช้สติในการฟังนะ จับหัว ไหล่ เอว หลอกแล้ว หัว ไหล่ เอว ยกมือ อ๋อ ขวัญ เก่งมาก ปรบมือให้ขวัญหน่อย ขวัญออกมาเลย ตอนนี้นะคะ สีแดงกับสีน้ำเงินผสมกันกลายเป็นสีอะไรคะ กลายเป็นสีม่วงแล้ว เลอะนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ อ้าว ขั้นต่อไปสีต่อไป ใครดีนะ ใครอยากผสม การมือเปื้อนแล้วมา การมาก่อน การยืนรอก่อนนะ การมือสีเหลือง เด็กๆจะเอาสีเหลืองผสมกับสีอะไรดีคะ สีแดง ไหนใครอยากจะมาปั๊มสีแดง เอาคนที่ยังไม่ได้ทำ จับหู จับจมูก ยกมือ ครีมมา ครีม การปั๊มสีเหลือง ไปแปะช่องแรกลูก สะบัดนิดนึง เมื่อกี้มันเยอะไป เดี๋ยวมันย้อย ช่องแรก ช่องแรกข้างล่าง ข้างล่าง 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 นั่นแหละ เก่งมาก ต่อไป ครีมสีแดงลูก การยืนรอแป๊บนึง ครีมสีแดง ครีมไป ช่องที่2 ถูกต้องค่ะ โอเค ทีนี้2คน เอามือจับกัน ผสมกัน
อยู่เถอะ
ผสม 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 ครีมปั๊มลูก ครีมปั๊มตรงผลลัพธ์ตรงนี้ แดง โอ้โห เอาปั๊มใหม่ๆลูก ให้มันติด กดลงไป แดงผสมกับเหลือง ออกมาเป็นสีอะไรคะ สีส้ม เก่งมาก ประมือให้หน่อยค่ะ น่ารักมากเลย ต่อไปสีสุดท้ายแล้ว ใครอยากจะมาปั๊มมือ เอามือลงค่ะ เอาเฟรมดีกว่า เฟรมน่ารักมาก นั่งเรียบร้อย สีสุดท้ายจะเป็นสีแดงแล้ว ผสมน้ำเงินแล้ว เหลืองผสมแดงแล้ว ต่อไปก็จะเป็นน้ำเงินผสมกับเหลือง เฟรมอยากได้สีอะไร น้ำเงินหรือเหลือง เฟรมอยากเอาน้ำเงิน ไปช่องแรกค่ะ นั่นแหละ กดลงไป แล้วเอามือออก ต่อไปใครอยากจะมาผสมสีเหลือง แมชชีน มา แมชชีน แมชชีนมาปั๊มสีเหลืองหน่อยครับ
อุ้ยนายโอ้ตอนโตฉันไม่เอาล้างจานมาสนุกเลยนะ
ช่องที่2ครับ ช่องนี้ครับ
เนี่ย
โอเค แมชชีนกับเฟรมจับมือกัน ผสมกัน
ส่งกันเป็นกลายเป็น
ผสมกันขยำไปขยำมาลูก ขยำไปขยำมา
สีอะไร
ขยำเยอะๆขยำเยอะๆเร็ว ให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากัน
เอาไปถูแขนทำไม
ไหนเฟรมดูซิ เฟรมแบมือซิลูก
บ้าน
อีกตรงกลางนี่ ตรงกลางยังไม่ผสมกัน โอเค
เฮ้ยมันหยุดแล้วมันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว
หยดก็ไม่เป็นไรลูก
ไม่หยุด
แมชชีน ปั๊มลงไปที่ช่องผลลัพธ์ กดลงไปเลย นั่นแหละ
หาหรอ
โอ้ ชัดเจนมาก เยี่ยมมาก หลบให้เพื่อนดูหน่อย สีน้ำเงินผสมสีเขียวออกมาเป็นสีอะไรคะ เอ้ย ครูฟ้าพูดผิด ครูฟ้าพูดผิด สีน้ำเงินผสมกับสีเหลืองออกมาเป็นสีอะไรคะ สีเขียว เก่งมาก ปรบมือ เยี่ยมเลย ไปล้างมือได้ครับ แม่สีนะคะ มีสีอะไรบ้างไหนเด็กๆลองตอบครูพักหน่อย สีเหลือง สีอะไรอีกลูก สีแดง แล้วสีอะไรอีกคะ สีน้ำเงิน เก่งมาก แม่สีจะมี3สี เมื่อกี้นี้ให้เพื่อนมาปั๊มแล้ว แดงบวกกับน้ำเงิน กลายเป็นสี สีม่วง เก่งมากเลย ต่อไปขั้นที่ สีอีกสีหนึ่ง สี เหลือง ผสมกับ แดง กลายเป็นสี สีส้ม โอ้สวยไหมคะ สวยมากเลย สุดท้าย สีน้ำเงิน บวกกับสี เหลือง กลายเป็นสี สีเขียว นี่สวยชัดเจนมากเลยนะคะ กลายเป็นสีเขียว นี่คือผลลัพธ์ของการผสมสีจากแม่สี ผสมจะเกิดเป็นสีขั้นที่2 3สีนี้ผสมมา กลายเป็นสีม่วง กลายเป็นสีส้ม แล้วก็กลายเป็นสี เขียว นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดจากแม่สี ไหนลองพูดสิคะ แม่สี เดี๋ยววันนี้จะให้เด็กๆทุกคนได้ผสมสีด้วยตัวเองจากการทำใบงาน อันนี้คือใบงานของเราในวันนี้นะคะ เด็กๆจะเห็นวงกลม2ช่องใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเลือกแม่สีที่ตัวเองชอบ แค่2สี จะสีน้ำเงิน จะสีแดง หรือจะสีเหลืองก็ได้ ถ้าเด็กๆชอบสีน้ำเงิน ระบายสีน้ำเงินลงไปตรงนี้ อีกสีหนึ่งที่ชอบสีเหลือง ก็ระบายสีเหลืองลงไปตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วนะคะ มาปั๊มมือ น้ำเงินกับเหลือง แล้วผสมกับมือตัวเอง แล้วปั๊มลงไปแบบนี้ เพื่อดูว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นสีอะไร เลอะนิดหน่อยเป็นไรไหมคะ ไม่เป็นไร วงกลม2วงนี้ระบายสีอะไรคะ ระบายแม่สีเลือกมา2สี เสร็จแล้วมาปั๊มมือ แปะลงไปแบบนี้ทำได้ไหมคะ เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ตั้นน้ำเงินหนึ่งมือ อีกมือหนึ่งสีเหลือง นิดเดียวพอ นิดเดียวพอ ผสมกัน โอเค ได้แล้ว ด้านมาปั๊มลูก ออกมาเป็นสีอะไรครับ
สีเขียว
สีอะไรนะครับ
สีเขียว
พูดเพราะๆครับ
สีเขียวครับ
เก่งมาก ไปล้างมือจ้า